ได้เท่าไหร่นะ
หมื่นสอง
สองแสนห้า
สองแสนห้า
เฮ้ยมึงนี่นะกูเล่นมาเป็นชาติมึงกูอยากจะเอาปืนยิงมึงให้ตายตรงนี้ มันใช้เงินเหรียญซื้อเสื้อผ้าได้ด้วย
ได้ได้
เออ
มีเพียบเลยเรา
ดีว่ะ
หมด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 แล้วหมดแล้ว ไม่เหลือได้ห้าล้านห้าล้านเลย
ห้าล้านเลย
ไม่เล่นมึงเล่นอยู่อันไหนวะ
ได้มาสิบบาท
twenty minutes later.
เฮียได้หมื่นสองป่ะพอละ
อะไรนะแบงค์ไอ้
หมื่นสอง
ไอ้กูไม่ได้ด่ามึงเลยจริงๆนะทำไมมึง กูโอ๊ย
ได้เท่าไหร่นะ
หมื่นสอง
มึงนี่นะกูเล่นมาเป็นชาติมึงกูอยากจะเอาปืนยิงมึงให้ตายตรงนี้
ได้มาสิบบาท
มันไส้
กดไปสามที
กดไปสามที
ดูดิดูมันพูดดิมึงเลิกพูดได้แล้วหยุดแม่งเอ้ย
บอกแล้วอย่าไปเล่นเลยคาสิโนอ่ะถ้าไปไกลแบงก์อ่ะ
คือแล้วกูเกลียดความขิงของแม่งอ่ะแม่งเอ้ยขนาดหมุนวงล้อกูยังได้แค่เสื้อเลย
สองแสนห้า
สองแสนห้า
เฮ้ย
มาดู
ใช่เหรอ
เอ็น
จริงเหรออ้ำ
อ้ำเล่นจนได้อ่ะ
จริงเหรออ้ำจริงดิ
เล่นเล่นม้านะ
ตู้อ้ำเล่นตู้กดสล็อต
อ้ำจริงเหรอ
สองแสน
กูเกลียดมึง
ต่อเลยยาวๆยาวๆยาวๆอยู่กับพี่ยาว
ไอ้ลุกมันก็เนี่ยเดี๋ยวบอกเขาเป็นหลุม
แม่งเอ้ย
ๆเฮ้ยห้าพันห้าพันนะซีอีโอก่อน
แต่กูออกของกูอ่ะ
อะไรกันวันนี้
วันเชิญกูด้วย
ทำไมกูไม่มีดวงแบบนี้เลยวะเล่นได้มาหมดไปเล่นได้มาหมดไปฮะไม่มีดวงทางนี้จริงๆเลยมึงเล่นเครื่องครั้งละห้าร้อยสองพันห้าเลยเหรอไอ้ที่กูเห็นอยู่ก็คือที่มึงได้ใช่ไหมมันอันเดียวกันปะเฮ้ย ได้อะไร
แสนสอง
โอ้ย
ผลไม้
ห้าพันใช่ปะกูขอยืนดูก็พอเล่นดีแบงค์กูไม่เล่นแล้วกูไปดูด้วยอ่ะถ้ากูดวงไม่ดีมาอยู่ใกล้ๆมึงเผื่อมันจะเป็นหญิงด่างอ่ะเผื่อมึงจะไม่ได้
ไม่ได้
ต้องไม่ได้แน่นอน กู มายืนข้างๆมึงมึงจะได้ไม่ได้ฮ่าฮ่า
ห้าพันว่ะ
ไอ อะไรวะเนี่ยกูไม่เคยได้เลยเลยสักอย่างโอ้โหห้าพัน
ขอโป้งเดียวนะ
มากสุดมันห้าแสนป่ะ เล่นอะไรนะ
ดูเล่นดูเล่น
ไอตัวเลขแดงๆอะเหรอมันมันเยอะอะแค่ห้าเลขกูยังเดาไม่ถูกเลย
เราก็ลงแดงกับดำเด็ไม่ก็ลงเป็นโหลอะพอกูลงเสร็จแล้วกดแหละอ่ะ
แต่มันจะหมุนเอง มันจะมีเวลาอยู่ดำดำกล้องมันซูมให้ด้วยดำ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 เหอะ เฮ้ย
แถวไหนวะยี่สิบหกอ่ะเอ้ยได้อยู่
เฮ้ยได้ว่ะอะไรดีวะเอาอะไรดีวะแดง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  เร็วดิโห
เมื่อไหร่จะลง
<laughs> แดงแดงแดง แดงแดงโอ้โห
เสียเลย
เซ็งเป็ดตานี้ต้องแดงแน่นอน เล่นให้มันหมดหมดไป แดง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  เย
มันอยู่แถวไหนวะ
้
เฮ้ย กูไม่รู้ละถ้าจริงๆอ่ะฝรั่งในเซิร์ฟมันคุยกับเราตลอดเวลาเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
กูอะฝรั่งมันคุยกับเราตลอดแต่เราอ่ะไม่ได้เปิดกูว่าเว้ยเวลาพูดลองมองปากเพื่อนดิ
กลัวปากกลัว
ไหนดูดิ
ได้ยินกูพูดเปล่า
รวยแล้ว
forty forty
Forty, forty, forty-five.
<laughs> โคตรจังไรเลยว่ะ
ไม่เห็นเห็นเลย ทำไมมึงเข้าโซน วี ไอ พี ได้วะ